ช่วงนี้เกมแนว Defense RPG มาแรง และมีให้เล่นกันเยอะมากๆ กับรูปแบบเกมที่เล่นง่าย สนุกและรวดเร็ว เหมาะสำหรับฆ่าเวลาในระหว่างรอทำกิจกรรมอื่นๆ หรือเล่นเอาสนุกสนานได้ กับการวาง unit ต่างๆ เพื่อไปบุกตะลุยหรือป้องกันพื้นที่จากฝ่ายตรงข้ามให้ได้ และในครั้งนี้ก็มีเกม Defense RPG สุดสนุกมาให้ได้รีวิวกันกับ Seven Guardian Seven Guardian หรือภาคีผู้พิทักษ์เกมใหม่จากผลงานของค่าย สี่ สาม สาม ค่ายเกมคุณภาพที่ครั้งนี้ได้นำเสนอเกมแนว Defense RPG สอง ดี สุดมัน โดยเนื้อหาภายในเกมจะกล่าวถึงดินแดน เก้า แห่งที่ถูกปกครองโดยเทพเจ้าได้เกิดความวุ่นวาย เมื่อมีเหล่า Undead บุกรุกในดินแดนทั้ง เก้า เหล่าภาคีทั้ง เจ็ด จึงได้รวมตัวผนึกกำลังเข้าโจมตี เพื่อขจัดเหล่า Undead ให้พ้นไปจากดินแดนทั้ง เก้า นี้ และนำความสงบสุขกลับคืนมา ภายในเกมจะต้องเรียก unit ออกมาทำการโจมตี หรือป้องกันศัตรูให้ได้ โดย unit ของเรานั้นก็คือเหล่าผู้พิทักษ์ทั้ง เจ็ด ด้วยกัน ซึ่งจะมี Warrior ทหารเอกคนแคระที่ถนัดการต่อสู้ระยะประชิด Rogue นักฆ่าที่ใช้ความเร็วปราดเปรียวในการปลิดชีพศัตรูอย่างเงียบๆ Defender หน่วยตั้งรับที่คอยตั้งโล่เป็นแนวหน้าเพื่อป้องกันความเสียหายให้คนในทีม Archer นักแม่นธนูที่คอยสนับสนุนพลังโจมตีจากระยะไกล Wizard จอมขมังเวทผู้สร้างพลังโจมตีหมู่ใส่เหล่าศัตรู Golem ยักษ์เบิ้มจอมอึดใช้หมัดในการทำลายล้าง และ Warlord ผู้นำขี่ม้าผู้ควบคุมและคอยปิดฉากด้วยหอกอันแหลมคม ซึ่ง unit ทั้ง เจ็ด นี้จะมีความสามารถที่เฉพาะตัว และมีการเรียกของค่า mana ที่ต่างกันไปตามหน้าที่ของ unit ทั้ง เจ็ด โดยสามารถพัฒนาอัปเกรดเลเวล สวมใส่อาวุธและเครื่องป้องกันให้กับ unit ได้ และ unit ทั้ง เจ็ด นี้ก็มีหลากหลายคลาสหลายระดับให้ได้เลือกสรร นอกจากจะสะสมแล้วยังสามารถเลื่อนระดับฮีโร่ให้มีระดับที่สูงขึ้น พร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูเท่และน่าเกรงขามได้อีกด้วย นอกจากเหล่าผู้พิทักษ์ทั้ง เจ็ด แล้วยังมีรถถังซึ่งเป็น unit สำคัญในการบุกตะลุยกับเหล่าศัตรูได้ดียิ่ง และเปรียบเสมือนพลังชีวิตหลักของทีมเรา โดยรถถังนี้มีให้เลือกใช้หลากหลายรุ่น และสามารถอัปเกรดให้แรงขึ้นได้ โหมดของเกมนี้มีอยู่หลากหลายทั้งโหมดเนื้อเรื่องที่ต้องต่อกรกับเหล่า Undead ไปตามบทต่างๆ ซึ่งถือว่าทำออกมาได้น่าติดตามมาก โหมด Sanctuary ไต่หอคอยเพื่อเก็บค่าประสบการณ์ รางวัลที่สูงขึ้น และเมื่อไต่จนครบ สิบ ชั้น ก็จะได้เทพารักษ์มาไว้สำหรับเป็นตัวช่วยในการรบได้ด้วย โหมด Raid Boss กับ Dungeon Boss สุดโหดที่จะได้รับของรางวัลหายาก รวมไปถึงโหมด พี วี พี ที่สามารถต่อสู้กับเพื่อนๆได้ทั่วโลก และสงครามเกียรติยศกับการฟาดฟันกับเหล่าทีมอื่นๆ เพื่อชิงความเป็นหนึ่ง เพื่อรับแต้มและของรางวัลต่างๆมากมาย ระบบกิลด์ก็เป็นระบบที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้และเป็นตัวช่วยที่ดีในการเพิ่มเลเวลของผู้เล่นให้เร็วขึ้น โดยนอกจากจะได้รับสิทธิ์โบนัสในการเพิ่มค่าประสบการณ์แล้ว ยังสามารถที่จะตะลุย raid boss สำหรับกิลด์โดยเฉพาะ รวมไปถึง Guild War สงครามกิลด์ขนาดใหญ่อีกด้วย สำหรับคนชอบเก็บของรางวัลหรือไอเทมฟรีๆ เกมนี้จัดให้อย่างเต็มที่ มีกิจกรรมและ quest ให้ทำมากมาย ซึ่งจะมีทั้งการเก็บผลไม้ในต้นไม้อีดุนตามเวลา การโม่เวท การเจียระไนเพชรเพื่อได้เพชรฟรีๆ หรือ quest ต่างๆมากมายทั้งรายวันและ challenge ในเกม เรียกว่าของรางวัลนั้นเพียบจริงๆ ส่วนคนชอบช็อปก็สามารถที่จะซื้อของได้จากร้านค้าเวทมนต์ซึ่งจะขายของในรูปแบบสุ่ม ทั้งกล่องสุ่ม unit ชิ้นส่วนของ unit แปลนผลิต ยุทธภัณฑ์ และรวมไปถึงยาเพิ่มค่าประสบการณ์ ก็มีขายหมด โดยสามารถซื้อได้โดยใช้เพชร หรือแต้มจากการสู้ในโหมดสงครามเกียรติยศมาแลก นอกจากนั้นยังมี เอ็น พี ซี ในการสร้างอาวุธ โดยเมื่อเรามีชิ้นส่วนวัตถุดิบหรือแบบแปลน ก็สามารถนำมาตีเป็นอาวุธชิ้นใหม่ให้ unit ไว้เสริมกำลังได้ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ เอ็น พี ซี โม่เวท เจียระไนเพชร ร้านค้าเวทมนต์ และช่างตีอาวุธ จะต้องเข้าไปช่วยเหลือในโหมดเนื้อเรื่องก่อน จึงจะสามารถใช้งานฟังก์ชันเหล่านี้ได้ครับ กราฟิกในเกมนี้เป็นรูปแบบ สอง ดี สุดเท่ การดำเนินเกมที่ไหลลื่น ทำเอฟเฟกต์ออกมาได้อลังการ และเพลงประกอบก็ชวนฮึกเหิมมากๆในการเล่น จึงทำให้เกมนี้มีเสน่ห์มากกว่าเกมแนว Defense RPG หลายๆเกมที่เคยเจอมา ในด้านของความสนุกจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่สนุกจริง ทางเราคงไม่บรรยายมายืดยาวจนถึงขนาดนี้แน่นอนครับ ส่วนเกมนี้จะดีจริงหรือไม่ ลองพิสูจน์ดูได้จาก gameplay ที่ทางเราได้เล่นกันเล็กน้อยเหล่านี้ดูครับ และนี่ก็เป็นเพียงความเห็นจากทีมงาน Mustplay ที่ได้สัมผัสเกมนี้มา ดังนั้นทีมงาน Mustplay ขอการันตีเลยครับว่าเกมนี้คุณต้องเล่นให้ได้ครับ